ค่ะก็ดีใจมากค่ะตื่นเต้นมากๆงานของ Central World ก็ยิ่งใหญ่อย่างที่เห็นเลยก็ดีใจค่ะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของงานนี้ขอบคุณนะคะ
อย่างวันนี้มีโชว์ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ วันนี้มีโชว์ด้วย
เตรียมตัวกันมายังไงบ้างคะก่อนหน้านี้กว่าจะได้เป็นโชว์แบบพิเศษแบบนี้ครับ
เราก็เตรียมตัวให้สวยเข้าไว้ ให้เหมาะกับเทศกาลคริสต์มาสและเป็นการเปิดต้นคริสต์มาสอันยิ่งใหญ่ของเซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ
อย่างวันนี้แต่งตัวมาตรงธีมเลยไหมคะแต่ละคนสาวๆ
เป็นแซนตี้
วันนี้ก็เป็นแซนตี้เจ็ดสาวค่ะ
เรามาก่อนใครอยู่แล้ว
มีโอกาสได้เดินทัวร์บ้างหรือยังคะกับงานในครั้งนี้
โอ้ยังเลยแต่รับรองว่าเดี๋ยวพวกเรามาแน่นอน
ใช่
เล็งอะไรไปบ้างคะ
ของกินของกิน
ให้เล็งอาบิเกล
อาบิเกล
ถ่ายรูป
จริงอาบิเกลน่ารักมาก
อย่างวันนี้ได้เจอน้องเกลหรือยังคะ
เจอ
โอ้เจอแล้วค่ะ
ไหมคะสาว
น้องน่ารักมากแซ่บมาก
เป็น FG
ได้จับมือด้วยค่ะ
ใช่
ๆอ่ะอย่างวันนี้เล็งตัว secret ด้วยไหมคะตัวน้องอาบิเกล
อยู่แล้ว
อาบิเกล secret ด้วย
คือถ้าไม่ติดว่าตั้งโชว์นี้คือหนูเอากลับบ้าน
เออ
ไปตั้งไว้หน้า
สาวสามารถยกกลับบ้านได้ไหมคะ
โอ้โห
อาจจะต้องเรียกรถมารับ
เอออาจจะต้องยากนิดนึง
แบบช่วงเทศกาลปลายปีแบบนี้เราก็ได้เป็นส่วนหนึ่งด้วยดีใจไหมครับ
ก็รู้สึกอบอุ่นหัวใจค่ะ เป็นเทศกาลที่แบบรู้สึกว่าเออฉันรอคอยการกลับมาของเทศกาลนี้ทุกๆปีอะไรเงี้ยก็แบบดีใจค่ะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของวันเปิดต้นคริสต์มาสที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะ
อ่ะฝากเลยค่ะสำหรับใครที่สนใจอยากจะมาแบบว่าร่วมกิจกรรมแล้วก็มีแบบมุมถ่ายรูปหลายหลายๆที่เลยเด็กๆฝากเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็ฝากด้วยนะคะสำหรับ Central World มีเพื่อนชวนเพื่อนมีแฟนชวนแฟน หรือว่าถ้าใครไม่มีใครนะคะมาหาคนใหม่ที่นี่ก็ได้อาจจะเจอรักที่นี่ก็ได้เอออาจจะเป็นกลายเป็น sweet Christmas ของใครหลายคนก็ได้ รับรองว่าที่นี่มีครบของกินช้อปปิ้งอะไรใดๆบรรยากาศดีมากถูก
มี art toy ให้ดูเยอะมาก
เอ อใช่
มากค่ะ
อ่ะอัปเดตนิดนึงค่ะปลายปีมีของขวัญให้กับแฟนๆด้วยเป็นภาพยนตร์
ใช่ค่ะ
เป็นไงบ้างครับ เรื่องนี้จะได้เห็น4EVE ในรูปแบบไหนอะไรยังไงครับคุณ
เออ
นิดนึงนิดนึง
เออค่ะก็ปลายปีนี้เนาะปลายปีนี้ค่ะพวกเรา4EVE กำลังจะมีภาพยนตร์ค่ะ เข้าโรงเล่นด้วยกัน 7 คนเนี่ยแหละค่ะ วันที่ 26 ธันวาคมนี้ภาพยนตร์มีชื่อเรื่องว่าคุณชาย The Cliché ค่ะ
ถามถึง part ในการทุ่มเทในโปรเจกต์นี้หน่อยค่ะแต่ละคนเป็นยังไงบ้างอ่ะ
ยังไง
โอ้
คือถ้าถามถึงความทุ่มเทกับภาพยนตร์เรื่องนี้หนูขอบอกเลยว่ามีร้อยให้ล้าน
คือพวกเราแต่ละคนนี่ไม่ได้มากันเล่น ๆ แน่นอน 7 คนนี่คือมีหลากหลาย character อยู่แล้ว ทุกคนสามารถเข้าไปรอชมกันได้ว่าเฮ้ยพวกเราจะมาใน way ไหนการแสดงแบบไหนบ้างในบทไหนบ้างค่ะ สนุกแน่นอนค่ะ
ยากไหมคะกับการก่อนหน้านี้ต้อง manage เวลาทั้งแบบคอนเสิร์ตด้วยเพลงด้วยแล้วก็มันภาพยนตร์ด้วย
อื ก็
manage เวลายากไหมคะ
<laughs> ความจริงก็ทางทีมงานเขาก็จัดการให้เรียบร้อยใช่ค่ะแล้วก็มีหน้าที่ทำการบ้านแล้วก็
ใช่ค่ะ
เออ
ดูแลตัวเอง
ใช่ค่ะ แล้วก็ทำ
ใช่
อืม
work ตัวเองให้มันดีที่สุดนะคะใน part ของงานตัวเอง
ใช่
ฉีกไปเลยไหมคะสำหรับเรื่องนี้
โหเรียกได้ว่ามีหลายอย่างมาก
โอ้ ย
อยากให้ทุกคนรอดูตัวอย่าง
เซอร์ไพรส์แน่นอน ใช
เพราะว่าแค่โปสเตอร์ออกมาก็
่
inner อะไรใดๆ
ใช
มันมาแล้วมันมาแล้ว
่
ใช่ อยากให้ทุกคนรอติดตาม
พอได้เห็นโปสเตอร์ปล่อยออกไปเป็นไงบ้างคะ
ก็คนก็ไปแกะกันนะคะว่าแบบ
ใช่ เอ๊ะคนนี้เป็นใคร
ใครจะได้รับบทอะไร
คนนี้รับบทอะไร ตัวละครนี้ยังไง
ใช่ซึ่งบอกเลยว่าอยากให้ไปดูกันในโรงภาพยนตร์จริงๆค่ะ
อืม ใช
สิ่งที่คุณคาดเดาไว้มันอาจจะ
่
ไม่ใช่
อาจจะไม่ใช่
อืม
เอ๊ะ
ก็ได้หรืออาจจะใช่
อ่ะเออเออ
เออ
feedback จากเหล่า
อยากให้ไปด
4EVE เป็นไงบ้าง
ู
พอโปสเตอร์ปล่อยออกมาเป็น
เขาดูตื่นเต้นกันนะคะ พวกเราก็ตื่นเต้นแล้วพอเห็นแบบเออเขาตื่นเต้นก็ดีใ
พวกเราตื่นเต้นเหมือนกัน
ก็ถือว่าเป็น
จ
อืม
ของขวัญช่วงท้ายปีให้กับแฟนๆเนาะ
ใช่ค่ะ
ฝากเลยค่ะสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะชาย
ไปอีกสักรอบหนึ่ง
ค่ะก็ฝากภาพยนตร์เรื่องคุณชายด้วยนะคะ รับรองว่าทุกคนจะได้เห็น 4EVE ในบทบาทใหม่ๆ และรับรองว่าทุกคนจะได้หลากหลายอารมณ์กลับไปอย่างแน่นอน แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ได้รอยยิ้มกลับไปแน่นอน ครบทุกรสแน่นอนฝากด้วยนะคะ 26 ธันวานี้ค่ะ
อ่า ขอบคุณค่ะ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยว insert ก่อน อะไรนะ